ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อเหมือนเดิมครับวันนี้พาออกมาตีผึ้งที่เขาใหญ่ครับผม วันนี้เนาะขึ้นเขาใหญ่มา3คนครับผมมากับอาจารย์เนาะ อาจารย์ได้ขึ้นไปก่อนแล้วแล้วก็ไอ้เจ้าโดมนู่นอยู่ออกนะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับผมคนไหนเข้ามารับชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามกันไปเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนาะจะได้รับชมกันนะครับผม
มีห้างด้วย
นี่อาจารย์เข้ามาเดินดูไว้เขาเจอไว้2หลังครับผมเขาเลยให้ผมมาตีให้เนาะ เดี๋ยวลองไปลุ้นครับผมว่าหัวน้ำจะดีหรือเปล่าพี่น้องเขตนี้
<laughs> อาจารย์ขึ้นไม่ไหวแล้ว
ไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ต้นผึ้งเลยครับผมแต่เขาบอกรกมากเดี๋ยวลองไปลุ้นดูพี่น้องว่า จะรกขนาดไหน ไป ครับผมมาถึงต้นแล้วครับ พี่น้องอาจจะมองไม่เห็นผึ้งแล้วครับผมเพราะมันรกมาก นี่ครับผมต้นนี้แหละ เขาเรียกต้นอะไรอาจารย์เนี่ย ต้นอ้อยช้างครับผม นี่ครับต้นนี้เลยนู่นยาวแล้วครับผม ผึ้งอยู่ยอดครับผมสูง ไปครับผมเดี๋ยวตีทอยก่อนเดี๋ยวไปลุ้นหัวน้ำมันด้านบนครับผมว่าหัวน้ำจะดีไหมเขตนี้ ไป ครับท่านผู้ชมครับผมจะให้ดูความรกของลำต้นครับผม ดู <laughs> โอ้ไปอีก พักใหญ่ครับผม ดูเฉาะ ลุยเครือครับวันนี้ ดูครับความสูง นู่น <laughs> รกจัดครับผม มองเห็นผึ้งลำไรลำไรแล้วครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ผึ้งเลยครับ เดี๋ยวลุยเครือตรงนี้ก่อน ครับถึงผึ้งแล้วครับผม วันนี้อาจารย์ใหญ่เราพามาลุยเครือครับ <laughs> เครือคุมดูพี่น้อง นี่ครับผึ้งนี่ครับผมอยู่ใกล้ๆนะครับผม เฉาะไปอีกพักนึงครับผมเนี่ยแหละอยู่ปลายนิ้วผมนะครับกิ่งเนี่ยแหละ ดูครับบรรยากาศด้านบน สูงอยู่ครับผมรกเครือ ไปครับผมอีกนิดนึงถึงผึ้งเดี๋ยวเฉาะลงไปนี่อีกหน่อยนึงครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตรงผึ้งเลยครับผมไปลุ้นหัวน้ำด้วยกัน ครับผมถึงรังผึ้งแล้วครับผมดูหัวน้ำดิ อลังการครับผมรังนี้ สุดจัด สมกับที่มันอยู่อยู่ครับผมรก หัวใหญ่ครับผม ลามคอนด้วยพี่น้อง นี่ครับ เจอของใหญ่แล้วครับผม หัวน้ำปิดตา ไปครับผมตั้งกล้องตัดครับ รกมากดูผมขึ้นมาโอ้ย กล้องเห็นมุมนี้นะครับ หัวน้ำใหญ่ๆ เกสรครับผม รังนี้ขอหมดครับผมสูงด้วยรกเลยครับผมขอหมดรังเลย ตัวอ่อนครับผม วันนี้อาจารย์ใหญ่พามาเล่นเครือ <laughs> ถุง20 คูณ 30ครับผมดูหัวดิ ปากถุงเข้าไม่หมดเลยครับผมหัวใหญ่อยู่ครับ โอ้ยหัวใหญ่ครับผม นี่ครับพี่น้องหัวช่ำๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม นี่ครับ นี่ <laughs> หัวใหญ่ครับผมยังเหลืออีกตามคอนครับผม นี่ครับก้อนที่สอง ไม่เท่าไหร่ก้อนที่สองครับผม ลงครับผม เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างครับผมเจอกันรังที่สองครับผม อาจารย์เขาเจอไว้อีกรังหนึ่งเนาะเดี๋ยวไปลุ้นกันรังที่สอง รังนี้ก็ถือว่าน้ำดีอยู่ครับผม ไปลง
ถุงขอป่ะ
ครับท่านผู้ชมครับลงมาถึงด้านล่างแล้วครับผมปลอดภัยดีครับผมนี่น้ำรังแรกเนาะประมาณ6 โล6 โลครับสูสี ไม่ขาดครับผม วันนี้อาจารย์ใหญ่นี่อาจารย์ใหญ่เราพาลุยเครือนี่ <laughs> อาจารย์คนที่พาผมตีผึ้งครับผม <laughs> หัดตีผึ้ง เขาบอกเขาเจอไว้อีกรังนึงเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะมีเครือหรือเปล่า ไป
ใส่นี้
ครับสวัสดีกันต้นที่สองครับ นี่ครับ นู่น นู่นครับดำๆปลายนิ้วครับผมผึ้ง อยู่ต้นยางนาครับผม มีเถาขึ้นครับเดี๋ยวจะกรองขึ้นเถาขึ้นไปครับผม ไม่ต้องตอกทอยตัวนี้ สูงอยู่ครับผม ไปครับผมเดี๋ยว ผมตัดภาพไปด้านบนเลยครับ ครับสวัสดีบนต้นครับผม นี่ครับผึ้ง เหนื่อยครับผมขึ้นเถาขึ้นเครือมาเนาะ จุดครบเรียบร้อยครับผมไปอีกนิดนึงครับผม เดี๋ยวอาจารย์ว่ามาอยู่นานนะครับรังนี้ พื้นที่เดียวกันเดี๋ยวลองลุ้นหัวน้ำดูครับผม นี่ครับพี่น้องผึ้ง ถึงแล้วผม เดี๋ยวเป่าควันแตงครับผม ครบดับ เปิดน้ำดูหน่อยสิ น้ำลามคอนครับผม ไม่ลามเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งครึ่งรัง นี่ครับผมหัวน้ำ เห็นไหมครับเต็มรู แต่ไม่ปิดตาครับผม ตัวอ่อนสวยๆเนาะ เดี๋ยวผมนั่งคอนก่อนครับ นี่ครับเดี๋ยวดูฝั่งนี้มั่ง นี่ครับน้ำ ตัดครับผม ครับผมกล้องเห็นมุมนี้ด้วยพี่น้อง เกสรเยอะครับผม ถ้าเกิดเกสรมัน หมดในน้ำจะใหญ่กว่านี้ครับผม นี่ครับเกสร ดอกไม้ใหญ่เนาะเหลืองๆครับผม นี่ครับผมหัวน้ำไม่ใหญ่เนาะ หัวน้ำไม่เข้ารังแรกครับผม ประมาณ 3-4 โลครับนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม ไปครับผมลง